ลีลาวดี สตรีผู้ก้าวไป ตอนที่สิบสี่ รักหรือลวง กุมาริกาเอ๋ย การเห็นคนแปลกหน้าเพียงชั่วครู่ แล้วทึกทักเอาว่าเป็นคู่รักของตน ออกจะเป็นการวู่วามเกินไป พระภิกษุในพุทธศาสนา ที่ชื่อว่าเรวตะมีเป็นจำนวนมาก รูปร่างซุ้มเสียงคล้ายกันมีมาก หลวงพี่ไม่ยอมเชื่อลีลาวดี หญิงสาวกล่าวด้วยเสียงเศร้า น้ำตาไหลพรากออกมาอีก เธอค่อยคลายมือออกจากเท้าพระเถระ แล้วก้มหน้ามองดูพื้นดิน ท่านสมณะ การตัดสินใจของรัตตปานีอาจจะผิดพลาด ชายชราพูด ท่านอุบาสกขอเชิญท่านพาหลานสาวกลับไปก่อนเถิด อาตมาจะได้เดินทางต่อไป ขณะที่พระเถระจะก้าวเดิน ลีลาวดีก็โผล่เข้ากอดเท้าของท่านไว้อย่างมั่นคงอีก และส่งเสียงร้องไห้คร่ำครวญอย่างน่าสงสารยิ่ง น้ำตาแห่งความรักและความสงสารอย่างจับจิตจับใจ เริ่มไหลเอ่อออกมาเต็มเบ้าตาของพระเถระบ้าง นับว่าเป็นครั้งแรกที่พระเถระต้องน้ำตาตกหลังจากคราวที่ลีลาวดีถึงแก่มรณกรรมเมื่อสิบหกปีมาแล้ว ชายทั้งห้า ที่ยืนดูเหตุการณ์อยู่ต่างเบือนหน้าหนีจากภาพอันสะเทือนใจนั้น แต่พอพระเถระมองไปที่ชายชรา มีความตั้งใจอย่างเด็ดเดี่ยวที่จะไม่ยอมแพ้ กุมาริกาเอ๋ย พระเถระกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ปล่อยขาอาตมาเสียเถิด ขอให้อาตมาได้เดินทางไปด้วยความสงบสุขเถิด อาตมาเชื่อว่าในไม่ช้า เธอจะได้พบกับเรวตะตัวจริงอย่างแน่นอน ลีลาวดีได้คลายมือออกจากเท้าของพระเถระอย่างรวดเร็ว ยืนขึ้นจ้องดูพระเถระด้วยสายตาแข็งกร้าวเป็นครั้งแรก ในที่สุด หลวงพี่ก็ไม่ยอมรับตนเองว่าเป็นเรวตะของลีลาวดี หลวงพี่ลืมลีลาวดีเสียแล้ว เสียแรงที่ลีลาวดีกลับมาเกิด อุตส่าห์จงรักภักดีสุดหัวใจ อุตส่าห์ดั้นด้นเดินทางออกตามหา ครั้นพบแล้ว หลวงพี่กลับทำเป็นจำไม่ได้ ในที่สุด ความรักอันแสนบริสุทธิ์ของลีลาวดี ก็ได้รับสิ่งตอบแทนคือการปฏิเสธอย่างไม่มีเยื่อใย เช่นเดียวกับชาติก่อน กรรมของลีลาวดียังไม่หมดสิ้นหรือ เมื่อไรหนอเราจะเข้ากันอย่างถูกต้องเสียที หลวงพี่ขา เสียงของลีลาวดีเบาลงเบาลง จนฟังไม่ได้สับ พร้อมกันนั้น ร่างของเธอก็ทรุดลงไปกองอยู่กับพื้น ท่านทั้งหลายที่ได้รับฟัง โปรดติดตามลีลาวดีในตอนต่อไป เจริญธรรม
บาหุงสหัส มาภินิม มิตสายุทันตัง กิริเมขลังอุดิตโกเร สาเสนมารัง ดานาดิธัมม วิธินา จิตวามุนินโด ตันติจสาภาวตุติ จายมังคลานิ